อัปเดตสถานการณ์ <laughs> สภาพภูมิอากาศ วันนี้ท้องฟ้ามืดครึ้มอึมครึม ตามข่าวพยากรณ์อากาศก็คือ ช่วงอาทิตย์สุดท้ายของเดือนมิถุนาจะมีฝนตกเนาะจ้ะเนาะ จะมีฝนตก ก็พากันฟ้าวตัดหญ้งตัดหญ้า สรุปแล้ว ตัดเมื่อวานเนาะจ้ะเนาะ บ่แล้ว ได้ส่ำนี้ล่ะ เหลือหย่อมหนึ่ง <laughs> เหลือหย่อมหนึ่ง สองหย่อม <laughs> เกิดเหตุอุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆ นิดๆหน่อยๆ มื้อนี้คาดว่าจะเรียบร้อย เบ็ดเสร็จแล้ว ทุกหม่องเนาะจ้ะเนาะ ข้างหลังเหลืออีกหม่องเดียว เหลืออีกแปลงหนึ่ง ด้านหน้าก็จะเหลืออยู่ประมาณแค่นี้ เมื่อวานแดดจ้า แดดจัด มื้อนี้อาจจะได้ม้วนเนาะจ้ะเนาะ เพราะว่ามันแห้งคักแล้ว แห้งคักอยู่ ไอ้พวกที่ตัดเมื่อวานเนี่ย แต่ว่าเบิ่งสภาพภูมิอากาศ มื้อนี้ท้องฟ้ามืดครึ้มอึมครึม ผะอืดผะอมพี่น้อง จะตกไม่ตกแหละ แต่เพิ่นตั้งท่ามาหลายมื้อแล้ว ตอนกลางคืนนี่จะมีหมอก อากาศก็จะหนาวเย็น คือจั่งเป็นฝนโปรยๆ ปล่อยๆ แต่ว่าบ่ตก แต่ถนนก็เปียกอยู่นะ ก็เลยฟ้าว <laughs> ฟ้าวน้ำฝน รีบตัด รีบเกี่ยว อาจจะได้ม้วนเนาะจ้ะนะ มื้อนี้อาจจะได้ม้วน ซุมที่ตัดเมื่อวาน ซุมที่เกี่ยวเมื่อวาน อาจจะได้ม้วนมื้อนี้ เพราะว่ามันก็แห้งสนิทอยู่ แห้งคักอยู่ ถ้าปล่อยไว้แล้วฝนตก เกิดฝนตกมื้อนี้ บ่แน่ตอนบ่ายมื้อนี้อาจจะตก ถ้าครึ้มแบบเนี้ย บ่น่าจะรอด น่าจะตกเนาะตอนบ่ายๆ หรือว่าประมาณไวๆนี่ล่ะอาจจะตก ไม่มีแดดออกเลยวันนี้ แต่เมื่อวานนี้อย่างจ้า หญ้าที่เกี่ยวไว้ก็ถือว่าแห้ง แห้งคักอยู่ เพราะว่าถ้าฝนตก ถ้าบ่ม้วนตอนมันกำลังแห้ง ปล่อยไว้ ถ้าฝนตก ถ้าไปม้วน มันก็จะเป็นเชื้อราเนาะจ้ะเนาะ เพราะว่าหญ้าพวกนี้จะเอาไว้กินตอน สัตว์ไว้แต่กินตอนช่วงหน้าหนาว ระยะการเก็บเกี่ยวหรือว่าระยะการเก็บรักษา มันใช้เวลาคือกัน ตอนนี้เพิ่งจะมิถุนาเนาะ กรกฎา สิงหา กันยา ตุลา พฤศจิกาพุ้น จึงสิได้กิน ก็ต้องแบบแห้งสนิท แห้งคักๆ แห้งแน่ๆ จั่งได้ม้วน เพราะระยะการเก็บรักษาก็คือระยะยาว ถ้าสมมุติว่าฝนตกใส่แล้วไปม้วน มันก็จะจั่งใดล่ะ นึกถึงอาหารคนเนาะ อาหารที่มันบูดๆ เน่าๆ เหม็นๆ มันก็บ่แซ่บคือว่า สัตว์ก็คือสิ่งมีชีวิต เขาก็คงจะบ่แซ่บบ่อร่อยคือกัน หยุดการใช้เสียง เพราะมีคนแหงนขึ้นมาดู <laughs> มันพูดอะไรวะ <laughs> ฝรั่งงง ฝรั่งงงคนไทยนะ แต่ถือกล้องแล้วถ่ายรูปเนี่ย ฝรั่งงงเลย มันถ่ายอะไรนักหนา <laughs> โดยเฉพาะฝรั่งเฮียนนี่ ว่าแต่ถือโทรศัพท์ขึ้นเนี่ย หน้ายากโลด <laughs> เห็นอะไรก็ถ่าย ถ่ายไปหมด อัปเดตเนาะจ้ะเนาะ อัปเดตสภาพภูมิอากาศ อัปเดตความเป็นไปเป็นมาของการเกี่ยวหญ้าตัดหญ้าเมื่อวาน ยังไม่แล้วเสร็จนะคะ ยังเหลืออีก เกิดอุบัติเหตุนิดหน่อย มื้อนี้ถ้าบ่มีอิหยังผิดพลาดหรือฝนบ่ตก ก็คงจะแล้วเสร็จเนาะจ้ะเนาะ เพราะว่าเหลือบ่หลาย เหลืออยู่สองหย่อม <laughs> เหลือหย่อมซ้ายกับหย่อมขวา ก็บ่หลายเนาะจ้ะเนาะ บ่หลาย แล้วก็ด้านหลัง ด้านหลังนี่ก็ยังบ่ยาวปานใด อาจจะได้ตัดมื้อต่อไป หรือว่าต้นเดือนหน้าจั่งสิได้ตัด ต้องเบิ่งความยาวความสูงพร้อม อันนี้ฟ้าวตัดเพราะว่ามันสูงคักแล้วเนาะจ้ะเนาะ สูงคักแล้ว ถ้าหญ้ามันแก่คัก มันก็บ่แซ่บ <laughs> คาดว่า หรือว่าเดา ตามความเป็นจริง หรือว่าความน่าจะเป็นเนาะจ้ะเนาะ ถ้ามันสูงหรือว่ามันแก่คักหลาย มันก็บ่แซ่บคือว่านั่นล่ะ ก็จะประมาณนี้ อัปเดตให้ดูให้ชมบรรยากาศตอนเช้าๆ เนาะจ้ะเนาะ ก็บ่เช้าละ สวยเติบ 10 โมงเช้า <laughs> 4 โมงเช้า ตื่นมาก็สวยเลย <laughs> บ้านนี้เป็นแบบนี้เนาะจ้ะเนาะ ตื่นมาคือสวยเลย <laughs> เพราะว่าตื่นสวย เกือบเพลเนาะจ้ะเนาะ เกือบพระฉันเพล ช่วงซัมเมอร์ เป็นซัมเมอร์ที่แบบอากาศแปรปรวน หนาวๆ ร้อนๆ มื้อหนึ่งมีหลายๆ ฤดู มีหลายๆ อย่างเปลี่ยนแปลงบนโลกใบนี้ หน้าฝนแต่ฝนบ่ตก หน้าหนาวแต่บ่หนาว หน้าร้อนแต่บ่ร้อน อิหยังประมาณนี้ มีหลายๆ สิ่งหลายๆ อย่างเกิดขึ้นบนโลกใบนี้ เปลี่ยนแปลงทุกมื้อ น่าจะคือกันเนาะจ้ะเนาะ น่าจะคือกันหลายๆ หม่อง หลายๆ หม่องหลายๆ ที่ก็น่าจะเป็นแบบนี้ สิ่งที่มันเปลี่ยนแปลง หรือว่าสิ่งที่มันแบบจั่งใดล่ะ ธรรมชาติเนาะ บ่มีไผไปกำหนดได้ มันเป็นไปตามธรรมชาติ ถ้าฮอดฤดูกาลแล้วเขาบ่ตก ฝนบ่ตก มันก็ไปบังคับบ่ได้ เราก็ต้องหาอย่างอื่นมาทดแทน หรือว่าเขาเอิ้นหยังล่ะ ที่บ้านเราเฮ็ดก็ฝนเทียมเนาะ ฝนเทียม ประมาณนี้ ธรรมชาติบ่มีไผไปกำหนด หรือว่าบ่มีไผไปบงการลาวได้ <laughs> คำว่าธรรมชาติ บนโลกใบนี้ก็น่าจะคล้ายๆกัน คือกันหมดแหละทุกหม่องทุกบ่อน มีหลายๆอย่างที่มันเปลี่ยนแปลง แล้วก็มีอีกหลายๆอย่างที่มันยังคงที่ สรุปแล้ว ชีวิตนี้ไม่มีอะไรแน่นอน ความแน่นอน คือความไม่แน่นอน <laughs> ความบ่แน่นอน คือความแน่นอน <laughs> เว้าถืกบ่พี่น้อง อะไรก็เกิดขึ้นได้ ก็คือความไม่แน่นอนไงล่ะ ชมบรรยากาศ บรรยากาศในวันที่มืดฟ้ามัวดิน เสียงแทรกเตอร์เริ่ม <laughs> ออกอาละวาด วิถีชีวิตบ้านๆพี่น้อง แบบบ้านๆเลยอะ คือบ้านเฮาเลยอะ เพียงแค่อยู่ต่างแดน อยู่คนละขอบโลกเนาะจ้ะเนาะ อันนี้อยู่เกือบสุดขั้วโลกเลยก็ว่าได้ ชีวิตก็บ่แตกต่างกันดอก ก็คล้ายกันล่ะกับบ้านเฮา ตื่นเช้ามาก็หาทำการทำงาน กินข้าวกินน้ำ ค่ำแลงมาก็เลิกงานก็กลับบ้าน คือกันเนาะจ้ะเนาะ คือกัน สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้ ขอบคุณหลายๆเนาะจ้ะเนาะ ขอบคุณทุกกำลังใจเลย ขอบคุณทุกไลค์ทุกเลิฟ ทุกการติดตาม ขอบคุณที่แวะมาเยี่ยมมาเยียนกัน มาถามข่าวถามคราวกัน สำหรับคลิปนี้ยายไพก็ขอกล่าวคำว่าขอบคุณและก็สวัสดีค่ะ